สวัสดีครับโอ้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม CookieRun OvenBreak ครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวคุกกี้ชูโรสนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันตอไม้ช่างฝันนะครับ เราเริ่มจากคุกกี้ก่อนเลยคุกกี้เนี่ยนะครับในระหว่างวิ่งวิ่งไปเนี่ยมันจะมีหลอด skill บนหัวครับ และเมื่อหลอดเต็มปุ๊บ skill มันจะทำงานนะครับ มันก็จะเรียกเสาชูโรสนะครับ ก็จะคล้ายๆเป็นแท่งๆคล้ายๆท่อนไม้แหละง่ายๆนะครับ เออ มันจะเรียกเจ้าตัวเสาชูโรสเนี่ยออกมานะครับผมแล้วก็เมื่อเราเก็บได้ตรงนั้นมันก็จะมีแต้มของมันนะครับผมนะ แล้วก็จะมีการผลิตเยลลี่ชูโรสด้วย แต้มเนี่ยก็จะมาจากเจ้าตัวเยลลี่ชูโรสนะครับยิ่งเราอัปเกรดคุกกี้เวลสูงขึ้นนะครับ เจ้าตัวคะแนนเยลลี่ชูโรสก็จะมากขึ้น มันก็ปล่อยมาค่อนข้างหลายชุดอยู่นะครับความสามารถง่ายมากสั้นๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ส่วนเมื่อเราตี candy พิเศษเพิ่มเติมแล้วเนี่ยจำได้ไหมครับว่าเสาชูโรสที่ผมบอกไปว่าตอนที่มันหลอดเต็มแล้วใช้ skill อ่ะอ่าแน่นอนว่ามันอาจจะมีความถี่เช่น ถ้าเรายังไม่ตี candy อาจจะเป็น สิบ แท่งภายใน สิบ วิ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ถ้าเราตี candy พิเศษปุ๊บ มันจะมีการเพิ่มความถี่ในส่วนของเสาชูโรสนั้นมากขึ้น เช่นอาจจะจาก สิบ แท่งใน สิบ วิอาจจะเป็น สิบเอ็ด แท่งใน สิบ วิอะไรพวกนั้นนะครับ คือมันไม่มีตัวเลขที่ตายตัวว่ามันเท่าไหร่แต่มันมีการเพิ่มจำนวนในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ปกติเนี่ยเวลาใช้ skill มันจะยิงเสาชูโรสเป็นชุดๆไปใช่ไหมครับ เมื่อมันยิงจนหมดแล้วอ่ะชุดสุดท้ายเนี่ยมันจะเรียกเสาชูโรสยาวออกมานะครับ เป็นเสาชูโรสที่แท่งยาวมากนะครับ โผล่มายิงปิดท้ายนะครับ โดยที่ก็จะมีเจ้าตัวเยลลี่ชูโรสยาวเนี่ยโผล่ขึ้นมาและเราจะได้แต้มจากเจ้าตัวเยลลี่ชูโรสยาวที่มันโผล่มานะครับ ยิ่งเราตี candy เวลสูงเนี่ยคะแนนเยลลี่ชูโรสยาวก็จะยิ่งสูงขึ้น ไม่ได้เพิ่มความถี่ในการปล่อยเสาชูโรสปกติแต่อย่างใดนะครับ แค่เพิ่มแต้มในส่วนของเสาชุดชุดสุดท้ายที่เป็นเสายาวนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยครับตอไม้ช่างฝันเนี่ยทุกๆ สิบเจ็ด วิ สิบเจ็ดจุดสอง วิเนี่ยไม่ว่าคุณจะอัพสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสามเลเวลห้าเลเวลสิบเนี่ยหรือเลเวล max เลเวลสิบห้าก็ตาม cooldown ก็จะเท่ากันหมดนะครับแต่ถามว่ามีอะไรที่ต่างอ่ะพูดถึงความสามารถก่อนละกัน เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะลอยไปข้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็มันจะผลิตเจ้าตัวเยลลี่ผงชูโรสออกมานะครับผมเอาง่ายว่าผลิตเยลลี่นะครับออกมาประมาณ ห้าหก ชิ้นอะไรพวกนั้นนะครับโดยที่เมื่อเรายิ่งอัพเจ้าตัวเลเวลของสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นนะครับคะแนนเยลลี่ในส่วนนี้ก็จะสูงขึ้นเช่นเลเวลหนึ่งอาจจะเป็น หนึ่งแสนเลเวลสิบห้าอาจจะเป็น สองแสน อะไรพวกนี้นะครับส่วน combo bonus ของคุกกี้ชูโรสแล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการไอเพิ่มคะแนนนะครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ชูโรสนะครับของเจ้าตัวคุกกี้เยลลี่ชูโรสคือเยลลี่ที่คุกกี้ตัวนี้ใช้ความสามารถตอนเวอร์ชันปกติ คนละตัวกับที่มันตอนผลิตออกมาใน candy พิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถคร่าวๆกันเผื่อบางคนอาจจะไม่เห็นภาพโดยที่เจ้าตัวนี้ผมมีคลิปคลิปที่เป็นเซตทำแต้มอยู่แล้วสามารถย้อนดูได้เลยในช่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเซตทำแต้มอัปเดตทำออกมาเรื่อยๆเลยนี่สังเกตไหมครับตอนใช้ skill ก็จะมีคล้ายๆท่อนไม้เนี่ยยิงออกมา แล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นท่อนไม้ยาวนะครับ อันนี้ท่อนไม้ยาวเนี่ยจะเป็นในส่วนของ candy พิเศษ ถ้าเราไม่ได้ตีเนี่ยก็จะไม่มีชุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ตี candy นะครับ ความเร็วในการยิงเสาชูโรสปกติเนี่ยก็จะไม่ได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นในคลิปนี้ก็คือผมตี candy พิเศษเลเวลหนึ่งนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะผลิตไปออกมาแล้วก็ผลิตเนี่ยครับ ผลิตออกมา ห้า ชิ้นนะ แล้วก็ดูก็หาตัวนะฮะแล้วก็จะได้แต้มไปชิ้นหนึ่งน่าจะประมาณหลักล้านได้อยู่นะครับ เท่าที่สังเกตดูมาคร่าวๆนะครับเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็จะหลอดเต็มความสามารถก็จะทำงานนี่ ซึ่งตอนที่มันใช้ skill เนี่ยมันดูดเยลลี่ธรรมดาทั่วไปเลยส่วนถามว่ามันดูดพวกเยลลี่หมีลุงไหมมันไม่ได้ดูดนะ แต่ระยะการเก็บมันค่อนข้างกว้างนะครับ ก็คือเก็บได้แหละนะครับดูดเหมือนไม่ดูดจะใช้คำนี้ดีกว่าเกสโนวาอีกแล้ว <laughs> นี่นะครับจะเป็นความสามารถของสัตว์เลี้ยงอย่างละเอียดเลยนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ก็เลยคลิปรีวิวเราจะสั้นนิดนึง <laughs> โอเค ถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าปั้นไหมนะครับน่าปั้นเมื่อเทียบกับตัวอะไรอย่างผมจะเทียบกับอย่างแรกก่อนเลยนะครับคุกกี้นักธนูเนี่ยก็คือตัว Legendary ที่มีการอัปเดตรอบล่าสุดเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยนักธนูแต้มดีกว่ามากๆนะครับอ่าอย่ามาดูแต้มใน M แรงกันนะครับ คือถ้าเทียบกับนักธนูเนี่ยผมให้นักธนูดีกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ชัดมาก มาดูแต้มใน เอ็ม หนึ่ง กันนะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เจ้าตัว ชูโรสเนี่ยแต้มไม่ติด top สิบห้า เลยนะครับ ก็คือกากใน M Land หนึ่งนะครับ อย่าว่าแต่ไม้หนึ่งเลยไม้สองก็ไม่มีการหยิบมาใช้นะครับ ส่วน M Land สองเนี่ยอ่าแน่นอนนักธนูครองอยู่แล้ว M Land สองเนี่ยชูโรสก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ อะไรวะเนี่ยนะครับ ส่วน M Land สามนะครับ M Land สามเนี่ยมีชูโรสติดอยู่เซตเดียวก็คือ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านครับ แต้มยังสู้ถั่วแดงหรือเจ้าตัวคุกกี้มอลไม่ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ M Land สี่นะครับ M Land สี่ แต้มได้สูงสุดที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านก็คือแต้มเป็นรองแค่เซตถั่วแดงนะครับผมนะ ฉะนั้นเจ้าตัวนี้จะทำแต้มดีมากๆใน M Land สี่ ใน M Land อื่นก็คือกากนะครับ ฉะนั้นตัวนี้น่าปั้นไหมคำตอบคือไม่น่าปั้นนะครับ เป็นตัวที่กากนะครับ ว่ากันตามตรงก็คือมันมันเป็นคุกกี้ที่มาหลัง Legendary ครับเขาไม่จำเป็นต้องทำให้มันเทพอยู่แล้ว ฉะนั้นตัวนี้กากนะครับ ถ้าคุณปั้นนักธนูอยู่แล้วลุยนักธนูต่อ ถ้าคุณมีหม้อหรือถั่วแดงหรือเอลเกอยู่แล้วครับ ก็ใช้หนึ่งในสามตัวนั้นเหมือนเดิมไม่ต้องมาปั้นเจ้าตัวนี้นะครับผมถ้าเทียบกับทับทิมเนี่ยตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ดีกว่าทับทิมหน่อยเพราะอย่างน้อยมันเล่นใน Breakout ได้ แต่ก็มันก็ถือว่าอยู่ในเกมไม่น่าปั้นฉะนั้นตัวนี้ผ่านไปเลยนะครับผ่านเก็บถ้าใครมีสามตัวที่ผมบอกก็คือหม้อถั่วแดงเอลเกเวลเต็มอยู่แล้วเนี่ยครับหรือนักธนูเวลเต็มอยู่แล้วอ่ะสี่ตัวเนี้ยเวลเต็มอยู่แล้ว หรือมีผู้รักษามิติเวลาก็ได้เวลเต็มอยู่แล้วก็เก็บเพชรดองเพชรไว้แผ่นหน้าๆเลย <laughs> ดองยาวๆเลยนะครับชูโรสอย่าไปหาทำนะครับแลกฟรีแลกได้แต่ไม่แนะนำให้ปั้นไม่คุ้มนะครับกากนะครับโอเค อันนี้เป็นตัวที่ฟันธงได้เลยแบบไม่ต้องแบบเฮ้ยมันดีกว่าตอนนั้นมันกากนะครับกากก็คือกากอ่าแน่นอนว่ามันอาจจะใช้ใน Breakout ได้แต่คือคุณคงไม่ได้จะปั้นคุกกี้ เออเปคุกกี้ตัวเดียวมาเพื่อเล่นใน Breakout อะไรพวกนี้ใช่ไหมฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ Breakout อาจจะเล่นได้บ้างแต่ คือถ้าคุณต้องแบบเสียเงินเยอะเสีย potion เยอะเสียเพชรเยอะในการปั้น เอามาเล่นใน Breakout อย่างเดียวอะไรเงี้ยเออผมว่ามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอืมเนี่ยคุณดูนะอ่ะมันมีมันมีเจ้าตัวชูโรสบ้างนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วปกติเวลามีตัวใหม่มันก็ต้องโผล่มาใน Breakout แต่คือคำตอบคือ <laughs> เราไม่ได้ใช้มันเล่นใน Breakout นะครับมันก็ type เดียวกับทัพทีมแหละนะครับทัพทีมเล่นชิงถ้วยได้เล่น Breakout ไปได้ อันนั้น เราก็ไม่แนะนำให้ปั้น ตัวนี้ก็เคสเดียวกันก็คือเล่นใน Breakout ได้เล่นในชิงถ้วยไม่ค่อย work ก็ไม่แนะนำให้ปั้นเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันส่วนถ้าใครจะเอออยากสะสมไว้ก็แล้วแต่ท่านละกันเงินท่านแต่ส่วนส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับยิ่งผู้เล่นใหม่ก็ไม่ค่อยแนะนำอันแน่นอนเป็นตัวที่เล่นง่ายแต่เล่นง่ายแต่แต้มมันน้อยเกินไปคือถ้ามันเล่นเล่นง่ายแล้วแต้มมันยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆก็คือเฮ้ยอยู่ประมาณอันดับสิบอันดับสิบห้าของ เอ็มแลนด์อื่นอะไรเออมันยังโอเคมันยังโอเค แต่นี่คือมันไม่ติดเลยเว้ยหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองไม่ติดสามก็สี่นี่ติดเหมือนไม่ติดอะครับ <laughs> จริง ๆ นะครับอืมประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้แต่เล่นง่ายเนี่ยยอมรับเลยว่าเล่นง่ายจริงนะครับไม่ได้มีคุกกี้ที่เล่นง่ายเนี่ย มานานมากๆและน่าจะโอ้โหครึ่งปีได้อยู่นะครับ อืมฉะนั้นเล่นง่ายเล่นง่ายเนี่ยอันนั้นอันนั้นอันดับเก้าอันนี้อันดับหกนะครับ แล้วก็อันดับเก้านี่โอ้โห เซตเชสโซโก้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ